วันนี้มันมาอยู่ที่อยู่ที่ไหนคร์มฟาร์มลุงอาพูดฟาร์มลก็ลุงนะลุงพูดคำว่าลุงโอเคลองหนูไม่อันตรายค่ัหนึ่งสองสามแบบนี้เลยอันนี้คืออะไรก่อนอันนี้คืออะไรก่อนจอเคใช่ไหม แล้วจะคุยกับองศาด้วยเออไอไอจอเีคเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะรือเปล่าเราจะเลื่อวเราจะดึงเชื่อมเด็บตอเลคเนี่ยถ้ามันนิ่มแบบเนี้ยและเกิดมันมาขวดเราเนี่ยเราจะเป็นยังไงแต่เรายังไม่ลองเองเดี๋ยวให้พี่อดีตลองให้ดูก่อนนะครับ ปวดปวดไปห้าครั้งเป็นไงบ้างมันไม่เป็เจ็บครับแต่มันแบบอหมือนี้แบบโดนแบบลอยลอยเลยมือมันนม่งมากเลยมันมันจะไม่รู้สึกเลยใช่ไหมอ่อน่ฮะตัวเมียส่ครับมันต่างกันดูก็กล้ารู้ไหม ใรู้มาเลยอโอี้อดีเลนจ้เลยไปกดนะกัดกินกินกินเลยกินเยเดี๋ยวเดี๋ยวทกอดจระเข้ก่อนกอดหน่อยนะระวังหูนิดเดียวระวังหูนิดเดียวระวังหูหน่อยเดียว เดี๋ยวมือนีินี่นี่มือยิ่งโอเคยิ่งเยอะก็แกจุกจระเข้ดีจุกเลยได้จุกเลยจุกเลยโอ้ยดีมือโอเคตังหัวไว้อยู่ประมาณห้าตัวที่เหลือไปไหนอ่ะข้างหลังตายไปหมดเลยเอ้าทำไมมันตายเยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันตกกินพอเลือกจระเข้เนี่ยตอนที่ออกมาจากไข่ใหม่ๆนะสู้ไข่ไม่ได้เลย ฟันก็ยังไม่มีนะฟันยังไม่มีความขึ้นเลยต้องรอประมาณสิบวันน่ะฟันถึงจะเริ่มขึ้นนะครับอ่ลองจับดูรึปล่า,าลองจับดูได้เลยครับลูกเรื่องนี้เขาให้ลูกหน่เลยได้แล้วตายอย่ไหนดีลูกใต้คอโอเคถ้าลูปปปปกใต้คอบมปันจะนิ่งทันท,ทีเลย โอ้โหมันไปสัตว์บกหรือสัตว์น้ำสัตวครึ่งบกครึ่งน,น้ำหมายความว่ามันอยู่บนบกก็ได้ใช่ไหมอยู่ในน้ำก็ได้จระเข้นะครับสามารถดำน้ำนะอยู่ใต้น้ำเนี่ยได้นานถึงเจ็ดชั่วโมง